ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในราศีกันนะคะ ตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่แปดเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ในทิศทางที่เป็นอย่างไรบ้างนะ ในดวงชะตาของท่านในชาวราศีกัน อ่ะในชาวราศีกัน ขยันแหละดูออก <laughs> ขยันแหละดูออก พร้อมรบตลอดเวลา พร้อมลุย พร้อมสู้มากๆ โอ้โห ทำไมกันสัปดาห์นี้ขนาดนี้นะคะ ดีใจด้วย อาจารย์ชอบคนขยัน ชอบคนสู้ เพราะฉะนั้นถ้าทำทุกวัน สู้ทุกวัน ขยันทุกวัน วันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา อันนี้ ข้อหนึ่งละ แต่สองก็คือเก่งต้องบวกเฮงด้วย ไปหว่าน แหในบ่อที่ไม่มีปลาเลยที่ไหนมันจะได้นะ เพราะฉะนั้นก็ ในเรื่องของจังหวะเวลา หรือในแนวทางก็ต้อง อ่าคิดแล้วก็ทำด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะสรุปในชาวราศีกันเป็นเดือนที่คุณจะต้องขยันขันแข็งพร้อมรบพร้อมสู้พร้อมวิ่งขยันทำงานมากๆจ็อบเล็กจ็อบน้อยอะไรนิดหน่อยอะไรคุณเอาหมดเลย ยิ่งคนค้าขายนะต้องบอกว่ามันเลิศมาก และใครที่แบบมองหารายได้พิเศษนะคะ การรับจ็อบอะไรต่างๆนะ ก็ต้องบอกว่า อ๋อ เดี๋ยวช่วยเก็บเทียนด้วยค่ะ การรับจ็อบนะ การ การหารายได้เสริมนะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีกันเหมาะมากๆ เพราะฉะนั้นใครมองเรื่องรายได้ที่สองรายได้ที่สามหรืออะไรเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปมองข้ามเลยว่าเงินอันนี้มันน้อย คุณทำกันนี่ ถ้าอาจารย์แยกนี่ข้อมือนี่แบบเป็นทศกัณฐ์เลย คุณสามารถหยิบเงินได้หมดเลยนู่นนี่ตรงนี้หน่อย ใครค้าขายนี่เอาให้หมด ต้องบอกว่ามันเฮงมาก ในชาวราศีกัน แล้วก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ โอ้โห คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองนะคะ เพราะฉะนั้นหืมมันฟินจริงๆเลย เป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณก็เลยบอกว่า จะสู้จะลุยนะสัปดาห์นี้ แล้วเดี๋ยวช่วงได้พักนะคะ ก็จะได้พักจริงๆ เพราะฉะนั้นใครอาจจะมีแพลนในเรื่องสงกรานต์นะ หรือใครที่จะมีแพลนเดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยวต่างประเทศ หรือไปต่างจังหวัดกับครอบครัวอะไรก็แล้ว แต่ช่วงนี้ก็ speed งานขยันให้มาก เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วในชาวราศีกันย์สัปดาห์นี้ขยันได้เงินนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวเองก็จะมีพลังขึ้นมาต่อสู้ในเรื่องของการทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาหมด เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีนะคะในชาวราศีกัน